สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การนำไฟฟ้าของวัสดุ ในเนื้อหานี้จะอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ สมบัติการนำไฟฟ้าของวัสดุ การนำไฟฟ้าคือ การถ่ายโอนกระแสไฟฟ้าผ่านอนุภาคของวัสดุจากบริเวณหนึ่งไปยังอีกบริเวณหนึ่ง วัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้ เราเรียกว่าตัวนำไฟฟ้า วัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้ เราเรียกว่าฉนวนไฟฟ้าค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างของวัสดุที่เป็นตัวนำไฟฟ้า วัสดุที่เป็นตัวนำไฟฟ้าเราจะใช้มาต่อ หรือเป็นอุปกรณ์ในการต่อวงจรไฟฟ้า เพื่อทำให้หลอดไฟฟ้าของเราสว่างนั่นเองค่ะ ในวงจรไฟฟ้านี้ประกอบไปด้วยถ่านไฟฉาย หลอดไฟ และสายไฟ เราเรียกว่าวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนั่นเองค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเราต่อวัสดุที่เป็นตัวนำไฟฟ้าเข้ากับวงจรไฟฟ้า จะทำให้กระแสไฟฟ้าสามารถไหลผ่านจากขั้วบวกไปยังขั้วลบได้ดังภาพเลยนะคะ ต่อไปกิจกรรมที่ 4 วัสดุแต่ละชนิดมีการนำไฟฟ้าเป็นอย่างไร ในกิจกรรมนี้เราจะมีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ 1. สายไฟ 2. ถ่านไฟฉาย 3. หลอดไฟ 4. วัสดุต่างๆ ได้แก่ ลูกกุญแจ ลวดทองแดง แผ่นพลาสติก แผ่นไม้ และไส้ดินสอนั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับขั้นตอนและวิธีการทำกันก่อนค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ เราเตรียมวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย โดยมีประกอบไปด้วยถ่านไฟฉายและกระบะถ่านไฟฉายนะคะ สายไฟ กระบะหลอดไฟนะคะ หลังจากนั้นก็ ปากคีบหนีบใส่กับวัสดุต่างๆ ซึ่งตรงนี้เราต้องการทดสอบวัสดุไหน เราก็เปลี่ยนเป็นวัสดุนั้นนะคะ และสังเกต การสว่างของหลอดไฟค่ะ หากวัสดุใดทำให้หลอดไฟสว่าง แสดงว่าวัสดุนั้นเป็นตัวนำไฟฟ้านั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้ว เรามาทบทวนขั้นตอนและอุปกรณ์ในการทดสอบกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำการทดสอบกันเลยนะคะ โดยเริ่มจากนำหลอดไฟมาต่อเข้ากับถ่านไฟฉาย และสายไฟค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ทดสอบต่อวงจรไฟฟ้าแบบปิด และทดสอบความสว่างของหลอดไฟค่ะ หลังจากนั้นเมื่อเราเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ ทดสอบวัสดุที่ 1 คือลวดทองแดง แล้วสังเกตหลอดไฟค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่าลวดทองแดงทำให้หลอดไฟสว่างนั่นเองค่ะ แล้วบันทึกผลการทดลองกันด้วยนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ แผ่นพลาสติก ไส้ดินสอ ลูกกุญแจ อุปกรณ์สุดท้ายนะคะ แผ่นไม้ค่ะ จากตารางเราพบว่าลวดทองแดง ไส้ดินสอ และลูกกุญแจ เมื่อต่อเข้ากับวงจรอย่างง่ายนะคะ พบว่าหลอดไฟสว่าง แสดงว่าทองแดง แกรไฟต์ และเหล็กเป็นวัสดุที่นำไฟฟ้าค่ะ ต่อไปมาสรุปกิจกรรมที่ 4 กันค่ะ วัสดุแต่ละชนิดมีการนำไฟฟ้าเป็นอย่างไร สมบัติการนำไฟฟ้าของวัสดุ 1. วัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้ เราเรียกว่าตัวนำไฟฟ้า ซึ่งได้แก่ ลูกกุญแจ ลวดทองแดง และไส้ดินสอนั่นเองค่ะ 2. วัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้ เราเรียกว่าฉนวนไฟฟ้า ซึ่งได้แก่แผ่นพลาสติกและไม้ค่ะ ต่อไปเมื่อเราทราบตัวนำไฟฟ้าแล้วนะคะ เราสามารถเอาวัสดุอุปกรณ์ที่เป็นตัวนำไฟฟ้าไปใช้ในการต่อไฟฟ้าเข้าสู่บ้านเรือนดังภาพเลยนะคะ อุปกรณ์ดังต่อไปนี้เป็นอุปกรณ์ที่สามารถยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้ ซึ่งเราเรียกว่าตัวนำไฟฟ้า และเมื่อเรามีกระแสไฟฟ้าเข้าสู่บ้านเรือนแล้วนะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่าทำมาจากวัสดุที่เป็นตัวนำไฟฟ้า ส่วนวัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้านะคะ ก็จะห่อหุ้มอยู่ด้านนอกเพื่อป้องกันไม่ให้กระแสไฟฟ้าไหลเข้าสู่ตัวเรา หรือตัดกระแสไฟฟ้านั่นเองค่ะ ค่ะ เมื่อเราทำการทดลองเสร็จแล้ว เรามาลองตอบคำถามคุณครูดูซิว่า ฉันรู้อะไร 1. วัสดุใดบ้างที่นำไฟฟ้าได้และรู้ได้อย่างไร ตรงนี้นักเรียนดูจากการทดลองแล้วก็ตอบคุณครูเลยนะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ 2. วัสดุใดบ้างที่ไม่นำไฟฟ้ารู้ได้อย่างไร 3. การนำไฟฟ้าของวัสดุนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ตรงนี้คุณครูให้ยกตัวอย่างมา 3 ข้อเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูเสริมให้ตรงนี้นิดนึงค่ะนักเรียน ปัจจุบันนี้นะคะ โลกของเราค้นพบวัสดุอยู่วัสดุหนึ่งชื่อว่ากราฟินค่ะ กราฟินเป็นวัสดุที่นำไฟฟ้า ประสิทธิภาพของกราฟินใช้ประโยชน์อะไรบ้าง 1. ประสิทธิภาพในการนำไฟฟ้าสูง 2. ราคาถูกกว่าวัสดุนำไฟฟ้าแบบเก่า 3. ยืดหยุ่นโปร่งใส 4. ป้องกันการผ่านของก๊าซต่างๆได้เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะนักเรียน ปัจจุบันนะคะ มีการนำวัสดุกราฟินมาใช้ในเครื่องใช้ต่างๆ อย่างเช่นในโทรศัพท์มือถือค่ะ นอกจากกราฟินจะเป็นวัสดุที่นำไฟฟ้าที่ดีที่สุดแล้วนะคะ กราฟินยังเป็น วัสดุที่มีคุณสมบัติด้านอื่นอย่างเช่น มีความบางเบา ยืดหยุ่น นำไฟฟ้า นำความร้อน ไม่เป็นพิษ แข็งแรงและโปร่งใสนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้แล้วว่าวัสดุใดสามารถนำไฟฟ้าได้ ในชั่วโมงหน้านะคะ คุณครูจะมาทบทวนสมบัติทางกายภาพของวัสดุที่เราเรียนมามีอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย